ค่ะมาต่อกันที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกร่างแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ ปี 2560 ถึง 2564 ในส่วนกลางค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พรชิดาวิเศษศิลปานนท์ ภาควิชาศึกษาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้รับผิดชอบโครงการ กล่าวในการประชุมปรับปรุงแผนแม่บทด้านเด็กและเยาวชน ปี 2560 ถึง 2564 ตามที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติในหลักการและเห็นชอบในแผนพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยในปี 2559 นี้นะคะก็จะเป็นปีสุดท้ายของแผน ดังนั้นกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล โดยการสนับสนุนขององค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติ ประเทศไทย ดำเนินการยกร่างแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ เพื่อยกร่างให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ตามสถานการณ์และสามารถแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน ให้ตรงตามเป้าหมายและเหมาะสม ทั้งนี้นะคะ ซึ่งการยกร่างแผนดังกล่าวค่ะ ได้ผ่านการประชุมครบทุกภูมิภาคแล้วสำหรับในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการประชุมจากภาคกลางจำนวน 25 จังหวัด เพื่อระดมรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อร่างแผน และจะนำมาปรับปรุงแผนระยะ 5 ปี ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้น สำหรับสาระสำคัญของแผนฉบับนี้นะคะ จะครอบคลุมถึงสิทธิเด็กที่พึงจะได้รับตามบริบทแต่ละพื้นที่ประกอบด้วย สถานการณ์เร่งด่วนคือ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม การใช้สื่อ ครอบครัวขาดความอบอุ่น และจำเป็นต้องรู้เท่าทันต่อโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และจะทำอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว และต้องส่งเสริมเด็กยุคใหม่ให้มีศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ ในสิทธิที่จะได้ 5 ด้านไม่ว่าจะเป็น การคุ้มครองเด็ก พัฒนาด้านการอยู่รอด การเข้ามามีส่วนร่วม อันจะครอบคลุมไปถึงเด็กด้อยโอกาสและเด็กนอกระบบ โดยคาดว่าจะเสร็จสิ้นประมาณเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
โดยแผน พัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติครั้งนี้นะคะก็พัฒนาโดยใช้หลักของการมีส่วนร่วมของทุกๆภาคส่วนนะคะแล้วก็ ในการทำงานนะคะก็นอกจากว่าจะได้ทบทวนสิ่งที่เกี่ยวข้องตัวสถานการณ์เด็กหรือว่ากฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะก็มีการจัดระดมความคิดเห็นนะคะจากทุกภาคส่วนทั้งในส่วนกลางนะคะแล้วก็ส่วนภูมิภาค แล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ได้ไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคณะอนุกดยช.ทั้งหลายนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนเพื่อนำความคิดเห็นทั้งหลายเนี่ยมาประกอบในการยกร่างแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนแห่งชาติในครั้งนี้นะคะแล้วก็คาดว่า โครงการจะเสร็จสิ้นประมาณกรกฎาสิงหานะคะซึ่งก็ผ่านตามกระบวนการขั้นตอนของการพัฒนาแผนเด็กและเยาวชนแห่งชาติโดยผ่านกดช.แล้วก็นำเข้าสู่ครม.ประมาณสิงหาหรือกันยานี้นะคะจากการที่ทำงานที่ผ่านมาในช่วง2เดือนเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่ามันก็ มีมุมมองในเรื่องของสถานการณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีจุดเด่นหรือว่าข้อเหมือนและข้อต่างที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะคะแต่โดยสาระสำคัญเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมถึงสิทธิของเด็กที่พึงจะได้นะคะแล้วก็ประกอบด้วยตัวสถานการณ์ที่เป็นประเด็นเร่งด่วนนะคะซึ่ง ก็จะเห็นถ้าตัวสถานการณ์ที่เป็นปัญหานะคะก็ทั้งเรื่องของ ตัว ตั้งครรภ์ไม่พร้อมเรื่องของเด็กเรื่องของการใช้สื่อนะคะเรื่องของครอบครัวขาดความอบอุ่นนะคะแล้วก็เรื่องของการรู้เท่าทันสถานการณ์บริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะนอกจากเรื่องของประเด็นปัญหาแล้วมันก็ยังมีประเด็นที่ในเชิงพัฒนาของเด็กด้วยนะคะเพราะว่าเด็กยุคใหม่นะคะก็ จำเป็นต้อง เขาต้องใช้ศักยภาพของเขาได้เต็มที่นะคะเพราะว่าจากที่ไปจัดเวทีมามันก็จะเห็นประเด็นที่โดดเด่นของเด็กๆในหลายๆด้านนะคะก็คือทั้งเรื่องของ ความสามารถในการเป็นตัวของตัวเองนะคะความสามารถในการคิดริเริ่มสร้างสรรค์เหล่านี้นะคะก็จะนำมาประกอบในการคิดที่จะยกร่างแผนเพื่อให้ครอบคลุมประเด็นที่จะนำไปสู่เด็กเด็กในอนาคตนะคะเพราะว่าเป็นแผนที่มองไปข้างหน้านะคะแล้วก็ จะทำยังไงที่ทั้งแก้ปัญหาแล้วก็ส่งเสริมสิ่งที่ดีๆอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ